สวัสดีจ้าสาว มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อนี้ฉันได้ตำซั่วขนมจีนน้ำยานะคะ ผู้ใดเคยกินแหน่ นี่ มา เนี่ย น้ำยาที่ฉันทำไว้วันนั้นแหละ ราดลงไปเลยจ้ะ ซั่วขนมจีนน้ำยา แซ่บเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันก็สิอารมณ์แบบว่า เธอ อารมณ์ส้มตำ กินกับข้าวปุ้นแหม ข้าวปุ้นน้ำยาแหม แต่มันก็สิมีหวานๆ นัวๆ เผ็ดๆ มันๆ แหน่เนาะ มา สวยเลยค่ะ อยาก แซ่บ เมนูนี้ต้องโรยเม็ด โรยกระถินนี่แซ่บเลย แซ่บ แซ่บเลยอะ แต่ต้องเป็นน้ำยากะทิเด้อแซ่บ มันก็สินัวๆ เค็มๆ จั่งซี้นะ แล้วก็รสชาติส้มตำ ฉันชอบเมนูนี้ว่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว เคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย ม.1 ม.2 ซี้แหม มันจะมีร้านส้มตำอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ชื่อร้านเจ๊เลี้ยงมั้ง ลาวสิมักเฮ็ดจั่งซี้ เมนูตำซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำยาอร่อย แซ่บ ถูกใจ เคยกินตั้งแต่สมัย 10 กว่าปีที่แล้วแม่นเธอ อันนี้มาทำกินเอง แซ่บ อร่อย เปลี่ยนท่า ท่าประจำ เนี่ย แซ่บมาก แซ่บมาก ใครไม่เคยกินลองทำกินดูนะ แซ่บนะเธอ อร่อยเลยอะ คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ อีกคำ แซ่บอีหลี ไปแล้วค่ะ ไปกินต่อ